ของลำนี่โคตรหล่อเลย เออ
อ่ะทักทายวันหยุดครับผม นี่วันนี้อยู่กับ ทีมช่างดงกล้วยเซอร์วิสนะครับ นี่น้องแชมป์
สวัสดีครับ
<laughs>
มาเอาตัวแรงสองพันห้า
ตัวที่สองพันห้าเหรอ
สองพันห้า
ใช่เปล่า
ใช่
ทำไมมันแรงจัง
ก็
ยังกับเครื่องสามพัน
คู่แฝด
คู่แฝดคู่แฝดกับลำโน้นนะ เหมือนกันเลย นะครับ คันนี้มีล้อยี่สิบใช่ป่ะ
นี่ครับ
เป็นล้ออะไร
อันนี้เป็นล้อม้า
ล้อม้า โลเวลอะ
ใช่เออยี่สิบ
โลเวลโลเวลยี่สิบแล้วทำไมไม่ใส่ล้อมาทำถุงลม
ก็เอา step วิ่งงานก่อนพี่
มันจะได้จัดทรงถ่ายรูปสวยๆหน่อย แหมขัดใจวัยรุ่นจริงๆเลย
ล้อทำกินล้อทำกินนี้
อ้าวนะครับทักทาย นะครับเดี๋ยวจะพาชม นะครับลำนี้นะครับ โอ้วันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ วันนี้เจ้าของมารอรับรถกลับบ้านนะครับ แอลิก ชุดเก้าวาล์วนะครับแต่ว่าจะเป็นชุดวาล์วเล็กแล้วก็ เอ่อรีโมทแค่ สี่ สี่ปุ่มนะครับสี่ดีเลย์นะครับเป็นเป็นเป็นชุดวาล์ว วาล์วเล็กนะครับแต่เป็นแปดวาล์วนะครับ เป็นแปดวาล์วเกรดดิจิตอลเหมือนกันนะครับ ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีครับผม นะครับสวัสดีเอ่อ ที่ที่อยู่ อะไรวะพัทยาบางละมุงใช่ไหม <laughs> นี่นะครับ อันนี้มุมลงเตี้ยนะครับมุมลงเตี้ยนะครับนี่เตี้ยสุดนะครับ หัวใจรัวๆนะครับมาอีกแล้วนะครับ โอ้ร้อนว่ะพี่ เนาะวันนี้ทำไมร้อนจัง นะครับ นี่มาทั้งแก๊งเลยครับนี่พี่เจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบ ทีมดงกล้วยเซอร์วิสนะครับมาทั้งแก๊งเลยวันนี้ มารับ กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้นะครับ เมื่อวานว่าจะไลฟ์สดก็ไม่มีเวลาหมดแต่ลุยคันโน้น เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปบ่อวินนะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปบ่อวินนะครับติดตั้งที่โน่นอีกหนึ่งคัน งานเยอะครับปีปีนี้จะปิด job แค่ บ่อวินคันสุดท้ายแล้วก็เริ่มต้นใหม่ปีหน้าเลย สติกเกอร์ก็หมด สติกเกอร์สติกเกอร์ก็หมดสวัสดีครับพี่ยัน
ฮะ
สติกเกอร์ก็หมด
สติ๊กเกอร์อ้าวทำไงอะทีนี้
ส่งรถไม่ได้ดิจอดไว้นี่แหละ
ก็ ลดลดลดค่านี่ไป
นะ
ลดค่าติ๊กเกอร์ไป
งั้นยังไม่เอาต้องเอากลับไว้เนี่ย สวัสดีพี่ไก่ นะครับ
ตามันจะตา
คันนี้ก็ วันนี้ ได้วิ่งแน่นอนนะครับลำนี้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกำลัง ตั้ง torsion bar นะครับ เข้าไหม เดี๋ยว สวัสดีน้องต้น ต้นว่างไหมวันนี้เข้ามาหาหน่อยเดี๋ยวพาไปปทุม ถ้าว่างเข้ามาหาหน่อยเด้อ เดี๋ยวพา พาชมก่อนนะครับว่าลำนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ นี่ตอนนี้จอดกองอยู่นะครับ จอดกองพื้นอยู่ ตอนนี้ใส่ล้อ สิบเจ็ดนะครับมาทำนะครับจริงๆพี่ก็มีล้อ ยี่สิบอยู่นะครับ นี่เจ้าของรถนะครับนี่ท่านเจ้าของรถนะครับ เอากลับไหม อยากขี่แล้วใช่ไหม ทำไมถึงมา ตกตกลงใจกับแอริกครับลูกพี่
จองคิวสองปีกว่าจะได้
ใช่เปล่า
ใช่ ในชุดเขาทำเงินไปเจ็ดแปดคันแล้วผมเพิ่งจะได้คิว
อันนี้มาทำแอริก
อันนี้ด้วยเหรอ
เนี่ยคันนี้ด้วย
สวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีโอ้ยชกทองตรงรุ่นด้วยเฮ้ยชกทองตรงรุ่นด้วย
โอ้ยนี่มามาไล่ระบบอย่างเดียวเองนี่
อ๋อของแท้นี่ไม่มีซึมเลยเห็นไหมเออนี่ของแท้ด้วย
ไอ้เข้าซอยต้องกระป๋องทองเดียวนะ
เออต้องสีทองอย่างเดียวเลย เดี๋ยว test test อ่าระบบให้ชมกันก่อนนะครับยก ยกหน้ายกหลังนะครับอันนี้เอาแค่ สี่ปุ่มพอนะครับเจ้าของรถบอกอย่างนั้น นะฮะ วันนี้น้องเอ็มนะครับน้องเอ็มสารคามนะครับ คันนี้วาล์วเล็กนะครับก็จะขึ้นช้า ขึ้นช้านิดนึงนะฮะ จะไม่เหมือนวาล์วใหญ่ที่มันจะเด้งขึ้นเด้งลงได้นะครับ นี่ช้าขึ้นช้าหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบ ช้าแบบเร็วนะครับหรือเอาแบบแรงๆกดเด้งปึ้งขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ แชมป์แชมป์ โยกรถหน่อยจะให้ดูความนิ่ง ความตึงของล้อนะครับ ดูล้อกับตัวถังนะครับมันไปด้วยกันเนี่ยนะครับ นะแต่ถ้าเป็นรถปกติเป็นไง อ่า รถปกติมันก็จะไปแต่ตัวถังนะครับล้อจะไม่ไปแต่นี่คือความนิ่งของระบบแอร์ลิกนะครับมันจะนิ่งนะครับ สังเกตว่าล้อกับตัวถังเนี่ย อ่ามันตึงนะครับมันก็จะไปด้วยกันนะครับ ความความกระชับของ ช่วงล่างมันจะตึงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ ครับ ขับเร็วๆเข้าโค้งแรงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเข้าโค้งได้นิ่งมากๆนะครับ การนู้น การนู้นตั้ง torsion bar อยู่นะครับวันนี้ได้วิ่งแน่นอน
ได้ได้ได้
เฮ้ยทีมช่างก็มีอะไรกินกันเนี่ย ฮะ โอ้โหสายเลีย พอแล้วมา
เอาขึ้นทำไม ให้เอาลง
เฮ้ยอย่าเถียงกันเอ้ยอย่าเถียงกันอย่าตีกัน เดี๋ยวจะพาไปตี ตีอะไรดี <laughs> ใช่ของพี่ลุงไหมครับ ใช่เลยครับลำนี้ของพี่ลุงครับลำนี้นะครับ หัวหน้าทีมดงกล้วยเซอร์วิส ตอนนี้เราตั้งเอ่อ ตอนนี้เราตั้ง torsion bar ลำนี้ก่อนก่อนนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับลำนี้เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งนะครับ test run-in นะครับแถว แถวไหนวะลูกพี่ปทุมเหรอ หนองเสือ คลองสิบ นะครับตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะไป เอ่อ ธุระแถบ ปทุมนะครับพอดีญาติเสียนะครับ ก็ถือโอกาสเอาไป run-in เลยในตัวนะครับ เอารีโมทไว้ไหนว่าลำเนี้ย ชุดประหยัดเท่าไหร่ สวัสดีครับพี่แจ็คโคราชชุดประหยัดเท่าไหร่ชุดประหยัดก็เริ่มต้น ข้างหลังอย่างเดียวเริ่มต้นตั้งแต่หมื่นสามนะครับ ถึงสามหมื่นห้าข้างหน้าก็หน้าหลังก็จะเป็นชุดเจ็ดหมื่นคันนี้ชุดเจ็ดหมื่นนะครับนี่
ไม่ใช่เก้าพันห้าพี่
ฮะ
รุ่นหลังไม่ใช่เก้าพันห้า
ที่ไหนวะเก้าพันห้าบุรีรัมย์เหรอ อ่ะนี่ลงมาหมอบแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับคันนี้เป็นชุดเจ็ดหมื่นห้านะครับ เจ็ดหมื่นห้าคันนี้มีวอลชัสซีด้วยนะครับ แกนยังเหลือ
เหลือแค่สองเมตร
นี่นะครับ อันนี้ลงมาติดเลยนะครับนี่ล้อสิบเก้าก็จะลงมา เอ่อสวย
ยี่สิบอยู่แล้วเพราะมันหาตรงนู้นมัน
สวยเลยนะครับนี่
แต่ล้อคนละ
แต่ว่าอันนี้ก็เรียนแล้ว
เฮ้ยพี่เจี๊ยบนี่นี่มีตรงรุ่นเลยเนี่ย
ครับ
นี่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 ของแท้นี่นี่นี่
ต้องมีต้องมี
ต้องมีนะต้องมีนะนี่นี่
ของแท้ต้องมีโลโก้ตรงนี้
เจ้า
ระวังหายแล้วกัน
เจ้าของบอกให้เอาล้อไปซ่อมให้หน่อย
โอ้ยใกล้ๆสมุทรสาครก็มีพี่
มีเหรอ
นี่ search ไปเลย ซี ที ดับเบิลยู เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เขาไปซ่อมเองนะ
ให้เขาวิ่งไปเลยอยู่ใกล้บ้านเขา อยู่ฝั่งโรงพยาบาลมหาชัยห้า
อ๋อ
ข้ามไปเลยข้าม
อ่าแล้วนี่เสร็จแล้วก็กลับไม่ได้เดี๋ยเพราะอยู่เขต สมุทรสาครน่ะ
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้กลางทางแล้วเดี๋ยวพี่มากลางทาง
<laughs> ออกออกนอกพื้นที่ไม่ได้อยู่ดี
แล้วก็เขาก็มารถเดียวเดียวแต่ผมผ่านขึ้นมาเดียว ฝากเดียวข้ามไปมา
<laughs> โควิดเป็นเหตุ วันนี้ลูกพี่เลี้ยงไอติมครับผม โอ้โห
ผมก็เรียกไปแล้วเหมือนกัน
ใช่สายเลีย
แค่นี้
สายเลีย เอาลอง test รีโมทหน่อย ลอง test รีโมทหน่อย กด A ยกหน้า กดแช่เลย
เดโด
แช่เลยแช่ไว้
นี่มันสูงกว่ารถเดิมไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้อีกเดี๋ยวสูงได้อีกเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอลมแป๊บนึงจะสูงได้อีก มีคนเลี้ยงไอติมครับวันนี้ อืมอย่าเพิ่งถึงหน้าเดี๋ยวยกหน้าก่อน เดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่ง หมอบหมอบเลย <laughs> ต้องผ่าด้วยไหมพี่ คันนี้ฮะ
ข้างล่างปล่อยข้างบน
อ่าข้างข้างบนขึ้นข้างล่างปล่อย คันนี้รถใครครับพี่ นี่ไงเจ้าของรถ นี่นี่นี่ที่ไป meeting บอวินวันวันนั้นน่ะแบบเนี้ยเข้าไป นี่รถพี่ลุงรถพี่ลุง
เดี๋ยวเมียเห็น เดี๋ยวเมียจับได้
ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้ว
แท็กทุกวันเลย
ต้องโปรโมทหน่อย ต้องโปรโมทหน่อยครับผม คันนี้ผ่าข้างหน้าครับ เอ่อมีล้อยี่สิบที่บ้านไหมพี่ มีล้อยี่สิบนะครับ ก็ อันนี้ผ่าเพื่อวิ่งงานอยู่แล้วปกติอ่า อันนี้ผ่าแล้วเรียบร้อยนะครับผ่าวิ่งงาน นี่เป็นเกจดิจิตอลนะครับสองชุดนะครับ บอกเอ่อแรงดันลมในถัง ลมล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาแล้วก็แยกกันเลยนะครับ เอาพี่ลุงปล่อยลมหลัง อ่าเห็นไหมครับเราปล่อยลมหลังออกปุ๊บปล่อยสุดเลยพี่ อ่าสวัสดีครับป่าชัย ป่าชัยรถ เอ็กเปิดนะครับทีมงานรถเอ็กเปิดนะครับ ตอนนี้ limit ลมจะไปที่เอ่อใกล้ๆสองร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะตัดการทำงานนะครับอัตโนมัติเลยนี่ตัดแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอตัดแล้วก็ เดี๋ยวหาอะไรมาวางก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะ กดน้ำกดน้ำ
ละลายหมด
เอาไอ้ กดน้ำให้หน่อยแมน
เนี่ย
แมนซ้ำอ่ะแมนซ้ำอ่ะ
เอาตรงไหน
ตั้งบนล้อ อ่าอย่าไป พี่ลุงมากดรีโมทใกล้ๆอย่างเงี้ย จะให้เห็นเห็นเข้ากล้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นะ
เดี๋ยวนะ อ้าวกดเบอร์หนึ่งกดแช่ ปื๊ดโน่น เกือบถึงคอมันโน่นเห็นไหม เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ นี่เกิดขึ้นไปอีกเนี่ย
อย่างนี้จะไปปีล็อกได้ป่าวะ
สบาย
ปีล็อก
ไม่ใช่ขับสี่นะพี่เข้าป่าสบายเลย
นั่นน่ะดิ
อ่ะ นี่คือความสูงของข้างหน้านะครับ จะเปลี่ยนตัวเนี้ย ก็สูงกว่ารถเดิมอ่ะ
ข้างหลังก็คือ บี ใช่ไหม
ขึ้นได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปวิ่งแบบนี้เลยไปแบบนี้แหละ
<laughs>
โอ้โหรถปกติ
วันนี้น้องแวนรถผมยก ถังสองร้อยลิตรยัดใส่เลยตายห่าแล้วถังสองร้อยลิตรเลย
สองร้อยลิตรเลยเหรอ
<laughs> จะโหดไปไหน
ไปทำที่ไหนมา ถ้างั้นต้องขึ้นลิฟต์แล้วแหละ
อืมพี่ลุงไหนลอง
เอาไงดี
ลองทิ้งลมในระยะไกลๆดิวางรถนะ
ตอนนี
ไอ้ติมหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะ
ตอนนี้เราก็รถอยู่ประมาณห่างกันประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
ไม่ถึงมั้ง
เอาไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวเราจะลองทิ้งลมไกลๆดู
อืม
ดูว่ารีโมทเราขนาดไหน
เอา เอาเบอร์ เบอร์หลังก่อนทิ้งหลังก่อนอ่าทิ้งหลังก่อน
เอาเบอร์หลังก่อน
อ่ะ อยู่หน้ากล้องโอเค อ่า อันนี้ประมาณสักสาม สี่สิบเมตร
เอาไปอีก ลองดิ
อ่าลองกด
เอาหน้านะ
เอาหน้าอ่ะ เอาเลย
เอายัง
เอาเลย อีกหน่อย
อีก
อีกหน่อย
อีกหน่อยไหม
อีกหน่อย
อีกหน่อยไหม กดผิดเปล่าวะ
กดยัง ไหน ใครปิดใครปิดถังลมเปล่า เมื่อกี้เท่าไหร่สามสิบสี่สิบเมตร ยกได้เนี่ย เอาไว้ท่านี้แหละ หลังทิ้งสูตรหลังวอเตอร์ซีมาแล้วนะครับ หลังวอเตอร์ซีมาแล้ว ปั๊มลมสองตัว เอาทิ้ง ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ปั๊มลมมันทำงานอยู่เว้ย รอลมแป๊บหนึ่ง ติดตั้งใต้ท้องรถนะครับ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องเอ่อ เอาอะไรใดๆออกทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครบเหมือนเดิมนะครับ ต้องไม่กลับหัว แบตหมด แวนบอกแปลกรถผมยกได้แต่ทำไมสเกิร์ตหน้าแตก มันยกได้มันก็ไม่ยกไงแวนอะ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง ในรถมีปุ่มกดพี่ลองกดปุ่มนี้ ปุ่ม control นะ มีปุ่มแยกซ้ายแยกขวาให้ด้วยนะนั่นพี่ เอ่อ มีสองชุด เจอป่ะ อ่า หมอบแล้วรอเลยนะครับ อ่ะ สมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวขอตัวไปทำคันนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปเอ่อ test ระยะ เช็คระบบ test run-in นะครับแถวแถวปทุมนะครับ วันนี้ผู้ชมค่อนข้างเยอะนะครับ ถูกใจเขาละถูกใจเขาละเอียง เอียงเหรอ รถเอียงขวาอยู่นะ นะครับทักทายทั้งร้อยกว่าท่านด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอตัวไปทำรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ